30เอาแล้วนะ โหหนูแย้มทำอะไรอะ
YimYam TV
สวัสดีค่ะ หนูยิ้มแย้มอาบน้ำเสร็จหรือยังคะ
อาบน้ำเสร็จแล้วค่ะ
อ๋ออยากจะเล่นอะไรก่อนนอนใช่ไหมคะ เราจะเล่นซ่อนแอบในห้องนอน โดยที่แม่ปุ๋ยจะไปนับนอกประตูนะโหหนูแย้มทำอะไรอะ
อะไร
สะพานโค
โค้งไปเลยเหรอ
ง
ใช่
โอ้โห
ยังไง
เด็กๆขาต้องฝึกฝนนะ
แต่ถ้าอยาก ก็ได้
แบบว่าไม่เคยทำแล้วลองทำนี่คือเจ็บหลังเลยนะแบบเนี้ย อ้าวเดี๋ยวแม่ปุ๋ยจะไปนับนะ1 ถึง 30นะคะ นะ แอบในห้องนอนเท่านั้นนะ ฟึบ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 19 30เอาแล้วนะ เทเด โอ้อยู่ไหนกันนะ ตืดตืด ใต้ผ้าห่มหรือเปล่า ใต้ผ้าห่มเอามีแต่น้องหมา มีแต่น้องหมา เฮ้ยอยู่ไหนกันน่ะ จ้าเอ๋โป้งหนูยิ้มและโป้งหนูแย้มเอาใหม่นะ
ข้าวนี้ยิ้มแย้มนะ
เดี๋ยวก่อนแม่ปุ๋ยอยากรู้ว่ารอบต่อไปเราจะไม่แอบที่เดิม โอ้ย โอ้ยโดนปิดเลย
ไม่พอนะคะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 17 28 29 30เทเด อ้าวไม่ได้ซ่อนที่เดิมนี่เมื่อกี้ซ่อนตรงนี้ อยู่ข้างๆหมอนข้างหรือเปล่า อ้าวจ้าเอ๋
เจ็บหมดเลย
ไม่รู้ไม่เห็นเลยนะว่าหนูแย้มอยู่ตรงนี้แม่ปุ๋ยว่านี่คิดว่าหนูแย้มอ่ะแอบข้างๆหมอนข้างอยู่ตรงนั้นเหรอโป้
เจ็บตรงนี้หมดเลยอ่ะ
เจ็บตรงนั้นหมดเลยเหรอโอ
โอ้
้
ย
เจ็บแล้วค่ะโอ
หนูยังรู้ว่าหนูยิ้มอยู่ตรงไหนแต่จะไม่บอก
้ อ๋อโอเค เก่งมากค่ะแต่ได้ยินหนูยิ้มบอกว่าเมื่อกี้ ตรงไหนนะ จ้าเอ จ้าเอ
ซ่อนยากไหม ซ่อนยากไหม
หายากมากเลยอ่ะ
เอาอีกเอาอีก เข้ายิ้มแย้มนับบ้าง
อ๋อยิ้มแย้มนับบ้างนะยิ้มแย้ม
เย้ยซ่อนคนเดียวเลยนะ
โอเคค่ะนับ1 ถึง 30นะคะ
ค่ะ
ตอนไหนดี
เอาแล้วนะ
แล้ว ไปโน่นแล้วไปตรงโน้นไปตรงโน้น หนูยิ้มกับหนูแย้มเจอจริงๆเจอแม่ปุ๋ยจริงๆหรือเปล่าว่าตอนนี้แม่ปุ๋ยแอบอยู่ตรงไหนเอ่ย
อยู่ในใต้เตียง
ฮะ
ใต้เตียง
ใต้เตียงเนี่ย ถ้าเด็กๆนะจะเรียนแบบเหมือนแม่ปุ๋ยนะไปอยู่ใต้เตียงนี้ ไม่ได้นะเพราะบางครั้งแบบเตียงแบบมันไม่แข็งแรงใช่ไหม แล้วเราไปแอบใต้เตียงบางครั้งเตียงถล่มลงมาเราอาจเสียชีวิตได้นะ
ยังรู้ยังก็เลยแอบข้างเตียงไง
ใช่ใช่แต่อันนี้แม่ปุ๋ยมองแล้วเตียงแม่ปุ๋ยแข็งแรงไงมันเป็นไม้แข็งแรงมาก
เป็นแบบนี้เลยนะนี่นะคือตัวเราแล้วก็ พอเราโดนพับวิ
โอ้โหแบนแต่แล้วแต่อย่างนี้เลย
แล้วยังอยากจะเป็นคนหาซ่อนกับแม่ปุ๋ย
ค่ะ ฮะ
พี่ก็หานะ
อะไรนะ
โอเค
อ๋อหนูยิ้มจะไปนับนะเดี๋ยวเราซ่อนเราต้องแยกซ่อนหรือเปล่าหนูแย้ม
ซ่อน ใช่
แย้มตรงไหน
เจ๊
อ้า ยังสิ แอบตรงไหนอะแม่ปุ๋ยจะแอบตรงไหนอะ
เจอแล้วเนี่ย
เจอหนูแย้มแล้วตอนนี้เจอหนูแย้มแม่ปุ๋ยยังไม่เจอ
ปัง
หาเจอได้ยังไงเนี่ย
ยิ้มเห็นอันเนี้ยมันใหญ่ๆอยู่ว่าหมุยเด็ดมากเลยนะหายาก
เหรอคะ เหรอเด็ดไหมเด็ดไหมเห็นไหมแม่ปุ๋ยแอบอยู่ตรงนี้ค่ะแม่ปุ๋ยเอากล่องเลื่อนออกไปแล้วอยู่ตรงนี้
ยิ้มแย้มไปหาเลย
เฮ้ยพอหรือยังอะคะโอ้ยตอนนี้หนูแย้มไปหาบ้างแม่ปุ๋ยซ่อนกับหนูยิ้มบ้างเนาะ ยิ้มแนะนำหน่อยสิตรงไหนดี แย้มแย้ม แย้มแอบมอง
ได้นะที่ซ่อนพิเศษตรงไหนดี
แย้มแอบมองแย้มแนะนำหน่อยสิแย้ม
ที่สูงกว่า
อะไรนะ
ที่สูงกว่า 6 7 8 4 5 6 7เอาแล้วนะ แม่มีซ่อนไหน
แม่ปุ๋ยไม่รู้ซ่อนตรงไหนแม่ปุ๋ยซ่อนตรงนี้หนูแย้มเปิดประตูมาปุ๊บเจอแม่ปุ๋ยเลย
เรายังเห็นว่าผมขึ้นลง ขึ้นลงไง
และแต่หนูแย้มแอบเห็นแม่ปุ๋ยแล้วไปเจอหนูยิ้มเลยเร็วมากอ่ะ
แล้วขออีกทีแจงขอนับตรงนี้ยังกลัวด้านนอกอ่ะนับแล้วปิดไฟนะแล้วค่อยเปิดไฟปิดไฟด้วย
แล้ว แต่นี้ปิดไฟนะ
ไม่เอาพอเริ่มปุ๊บเยี่ยมก็จะเปิด
เปิดไฟแต่นิดหน่อย ได้
1 2เอาแล้วนะติดติด
เปิดไฟแล้ว จ้า เจอแม่ปุ๋ยอีกแล้วอ่ะ
ถ้าบอกนะคะ
อ้าว หนูยิ้มมาอยู่ตรงนู้นได้ยังไงทำเป็นเนียนเป็นเหมือนหมอนใช่ไหม
ยิ้มทำตัวแบบนี้
อ๋อ ทำแบบนั้นเหรอ
ขออีกขออีกนะคะ
พอก่อน
ขออีกหนึ่งรอบ
แม่ปุ๋ยไปนับเนาะแล้วสุดท้ายแล้วนะ
คือยังมีไอเดีย
ฮะแม่ปุ๋ยไปนับนะ
นี่ ค่ะ
โอเค 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 30เอาแล้วนะ มาเข้ามา แม่ปุ๋ยก็งง เจอเท้าก่อนเลยแล้วโอ้โหทำไมสูงอะหนูแย้มอยู่ไหนอะ
จำเสื้อหนูแย้มเอาไว้
จ้าเอ จ้าเอ
ไม่มี
ไม่มี จ้าเอ
โอ้ยหนูยิ้มห้ามบอกสิ
เนียนเลย หนูยิ้มบอกทำไมอะ
ไม่แฟร์ยังมูสายิ้มลืมก่อนว่าซ่อนนะกว่าจะซ่อนได้หนูยิ้ม
งั้นเอามาอีกรอบแล้วกันนะ
ไม่เอาแล้วยิ้มจะนับกับแม่ปุ๋ยเธอซ่อนนะ
ไป โอเค เอานะ เนียนๆเลยนะ เนียนๆเลยนะ นับสิแย้มนับสิ่
หนึ ง 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13
ยิ้มไปอยู่ตรงนู้นอ่ะ
เอาอีกแล้วนะ
โอ้ คือสำหรับคลิปวิดีโอที่เล่นซ่อนแอบในห้องนอนนะคะก็เป็นคลิปสนุกสนานชวนหนูยิ้มหนูแย้มเล่นก่อนนอนนะคะแต่ตอนนี้หนูยิ้มหนูแย้มคงไม่อยากจะนอนแล้วหรือเปล่าเพราะตื่นเต้น <laughs> นี่คือน้องๆนะคะคนไหนที่อยากจะเล่น ซ่อนแอบในห้องนอนต้องถามคุณพ่อคุณแม่ก่อนนะว่าอนุญาตซ่อนแอบเล่นซ่อนแอบได้ไหมโอเคไหม โอเคงั้นเดี๋ยวสำหรับคลิปวิดีโอนี้หนูยิ้มหนูแย้มและพวกเราขอ <laughs> ตัวลาไปก่อนนะคะ
แบบนั้น
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย